ดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาศ ล่ามสมบัติ จบปริญญาตรีสาขาการศึกษาปฐมวัย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนชุมแพชนูปถัมภ์ค่ะ ผลงานด้านการเรียนการสอน นาทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ สาม อาร์ แปด ซี ชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมระดับเขตพื้นที่ ครูดีไม่มีอบายมุขนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลครูชนคนคุณธรรม
รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมระดับประเทศ
เจ็ด รางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ห้องเรียนคุณภาพเด็กๆเรียนรู้อะไรบ้าง ในตอนเช้าจะมีกิจกรรมบริหารร่างกายและสมอง เด็กๆเดินถอยหลัง แล้วหยุดในตำแหน่งที่ครูกำหนดให้ นั้นหมุนตัวกระโดดขาเดียว ยืนอยู่ในจุดที่มั่นคง แล้วเตรียมรับลูกบอล จากนั้นม้วนตัวกลับเดินซิกแซกผ่านกรวยสามเหลี่ยม
บริหารร่างกายและสมองโดยใช้เพลงประกอบจังหวะ
และใช้อุปกรณ์ประกอบจังหวะ เช่น ริบบิ้น
ก่อนเริ่มบทเรียนจะมีการเล่านิทานเพื่อให้สมองของเด็กๆเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้
เด็กๆและครูร่วมกันร้องเพลงทักทายกันในยามเช้า ส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมผ่านบทเพลง ถามความพร้อมของเด็กๆก่อนเรียนเสมอ
หน่วยต้นกล้วยพูดตาม
นำเข้าสู่บทเรียนด้วยเรื่องที่ง่ายและใกล้ตัวเด็ก เพื่อให้เด็กสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้จากบ้านและโรงเรียนได้
โอ้เก่งมากเลย เอามือลง ใครเคยเห็นต้นกล้วยมาก่อนอ๋อ
พยายามให้เด็กมีส่วนร่วมให้มากที่สุด
เหลืองอันนี้ค่ะเด็กๆพูดตามใบ ลำต้น ผล อ่านี่คือเป็นผลที่ออกจากต้นกล้วยพอมีผลออกมาจากต้นกล้วยก็เป็นกล้วยให้เราได้
และส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงทุกๆคนสลับกันไปในแต่ละวันค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก้าหยิบกล้วยขึ้นมา แล้วพูดว่า banana
สอดแทรกทักษะภาษาอังกฤษที่ง่ายและสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
เอาใหม่ banana เอาเลยเอามาเอามาเอาเอามา
สนับสนุนให้เด็กแสดงออกทางอารมณ์เชิงบวก
ไม่ได้ยินเลย banana ปรบมือให้น้องก้าว Banana อ่าทุกคนพูดตาม banana
เด็กเล็กๆเรียนรู้ผ่านการลงมือกระทำและการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ดังนั้นสมองของเด็กจึงได้รับการกระตุ้นผ่านการใช้ประสาทสัมผัส บรรยากาศภายในห้องเรียนจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ การเรียนรู้จึงเต็มไปด้วยความสุขค่ะ
ต่อไปต่อไปเรา
ในการมอบหมายงาน ครูอธิบายเนื้อหาที่จะให้เด็กทำให้ชัดเจน
ให้เด็กเขียนตามรอยปะแล้วระบายสีทำได้ไหมคะ ระบายสีกล้วยเป็นสีอะไรลูก กล้วยสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองแบบนี้โอเค Ready Are you ready ใครพร้อมแล้วเอามือกอดอก
มีการกระจายงานแบบกลุ่ม และส่งเสริมให้เด็กมีวินัยโดยการรู้จักเข้าแถว ใครมาก่อนอยู่ก่อน ใครมาหลังต่อด้านหลัง และส่งเสริมให้เด็กนั้น ทำงานอย่างเป็นระบบผ่านการทำงานแบบกลุ่ม เพื่อให้เด็กรู้จักกันและมีปฏิสัมพันธ์กัน รู้จักมีความรับผิดชอบในการทำงานกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตาม
ชื่อน้องอะไรครับ น้องเด็กชายภูผาชายภูผาวาดอะไรครับ วาดกล้วยไหนดูสิดูสิว้าวกล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบ้า อ่า banana อ่ะเราวาดอะไรระบายสีอะไร อะไรครับอะไรคืออะไร
ต่อไปเป็นมุมเสริมประสบการณ์ค่ะ เด็กๆได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างบล็อกเป็นรูปร่างต่างๆ และยังพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กอีกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นมุมหนังสือเด็กๆสามารถเปิดหนังสือและอ่านหนังสือจากภาพได้ และใช้สำหรับเล่านิทานด้วย ส่วนมุมศิลปะสามารถสร้างผลงานศิลปะโดยการปั้นดินน้ำมันวาดภาพระบายสีได้ค่ะ
กัปตันเล็กปั้นอะไรหรอ ปั้นอะไรนะ โอเค กัปตันใหญ่ปั้นอะไรลูก โอ้กอซิลล่ามันร้องเสียงแบบไหนนะ อ่าไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอาให้แม่ครูแนนดูนะ
อีกทั้งยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วย
อะไรนะ แล้วทำไมอ่ะ อ๋อนะลองทำดูก่อนเหรอ โอเคก็ก็ปั้นเพิ่มไง ครับ
ในมุมบ้านถือได้ว่าเป็นมุมยอดฮิตของเด็กๆมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆได้แสดงบทบาทสมมุติในการเป็นแม่ครัวแม่ค้า แล้วก็เป็นคนทำอาหาร ส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับเพื่อนในห้องเรียนค่ะ
ทำเมนูอะไรคะ คนนี้ทำเมนูอะไรคะ เจสสิก้าทำเมนูอะไร อ๋อทำกับข้าว ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ทำเมนูอะไรคะ ทำเมนูอะไรคะ ฮะ ทำน้ำแกง อาหาร
มุมวิทยาศาสตร์เป็นมุมที่ส่งเสริมให้เด็กที่มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดลองหรือเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ของสัตว์ค่ะ ห้องเรียนคุณภาพและการจัดการเรียนการสอนคุณภาพจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ด้านการช่วยเหลือชุมชนโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน จิตอาสาภายใต้โครงการ เอ ซี ซี Thailand ณ โรงเรียนบ้านผาสนา อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย จิตอาสาณโรงเรียนอนุบาลบ้านปันรัก ร่วมแจกขนมและของเล่นให้เด็กๆค่ะ จิตอาสาณโรงเรียนบ้านผาหวาย อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย กิจกรรมทาสีสนามเด็กเล่นเพื่อน้อง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ